พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในการเรียนคำสอน ถ้าเรียนไม่ถึง เราก็จะได้ข้อความจริงไม่เต็ม ทำให้การดำรงชีวิตของเรานั้นบางทีมีอุปสรรค เพราะเราไม่ได้บรรลุถึงความจริงที่เกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา สู้เด็กคนหนึ่งที่เรียนคำสอนมาเต็มที่แล้วเนี่ยไม่ได้ ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ไม่สนใจเรื่องของ ราชธรรมของพระเยซูเจ้า อยู่ที่ประเทศอังกฤษ อยู่ที่เมืองเอดินเบิร์กนี่นะครับพี่น้อง ก็มีร้านหลายร้านที่ขาย ภาพวาด ที่สวยๆมีทั้งวิวมีทั้งบุคคลสำคัญและหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือ รูปพระเยซูเจ้าตกตรึงกางเขน แล้วก็คนที่มายืนอยู่ตรงนั้นก็คงจะ ไม่ใช่คริสตังหรืออาจจะเป็นคริสตังที่ไม่ได้เรียนคำสอนมากมายนักก็จ้องดูภาพ ดู ความสวยงามดูแสงสี แล้วก็ขณะที่กำลัง จ้องดูอยู่นั้นก็มีเด็กคนหนึ่งมา แล้วก็สะกิดเขา เป็นเด็กที่ เป็นเด็กชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแต่งตัวมอซอนิดหน่อย แล้วก็ เมื่อเห็นผู้ชายคนนี้จ้องดูที่ไม้กางเขนเขาก็อธิบายเลย เขาบอกว่านี่ไงพระเยซูเจ้า แล้วก็พระองค์ตายบนไม้กางเขนพระองค์อยู่บนไม้กางเขน แล้วก็ เขาน่ะตอกตะปูใส่มือและเท้าของพระองค์นะ แล้วก็ที่ศีรษะนั้นก็มีมงกุฎหนาม แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ฆ่าพระองค์ พระองค์นั้นเป็นคนดี แล้วก็พระองค์ได้ตายเพื่อพวกเรา อีกข้างๆนั้นคุณเห็นไหมครับเป็นแม่พระที่ยืนอยู่ข้างๆที่มองดู สิ่งที่ คนอื่นกระทำต่อ พระเยซูเจ้า เขา แม้จะไม่ซึ้งเท่าไหร่แต่ เมื่อได้ฟัง คำอธิบายของเด็กคนนี้แล้ว เขาก็รู้สึก ว่า มีความสะเทือนใจ แล้วก็บอกว่า อยากจะฟังต่อไป เด็กคนนี้ก็เลยบอกว่า พระองค์ได้ตายนะครับ ตายเพื่อบาปของพวกเราและพระองค์ถูกฝังไว้ หลังจากนั้น คนนี้ก็เดินออกไป จะเดินไปตามถนน แล้วสักพักหนึ่งก็มี มีคนมาสะกิดข้างๆเขา อ้าวเป็นเด็กคนนี้อีกแล้ว เขาบอกว่าผมพูดยังไม่จบนะครับขอพูดต่อนิดหน่อย เขาพูดด้วยความ มั่นใจแต่วิ่งมากระหืดกระหอบ ก็ก็พูดได้ว่า ผมลืมที่จะบอกคุณน้าไปว่า พระองค์ได้กลับคืนชีพแล้วนะครับพระเยซูเจ้าได้กลับคืนชีพแล้ว เขาภูมิใจมากที่ได้ พูดสิ่งที่มีความที่เขาได้รับความเชื่อมา พี่น้องครับ ถ้าคำสอนของเราไม่ถึงใจของเราจริงๆเราก็คงจะปล่อยให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปนี่ตอนช่วงนี้ปัสกาซึ่งเป็นรหัสธรรมของปัสกาก็คือการตายบนไม้กางเขนการกลับคืนชีพอย่างรุ่งโรจน์และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์เนี่ย ก็ขอให้ท่านทุกๆคนที่เป็นผู้ฟังอยู่ในเวลานี้ ได้เข้าใจว่า พระเยซูเจ้าได้ไถ่บาปพวกเราแล้ว ด้วยพระโลหิตของพระองค์พระองค์ตายเพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสได้กลับคืนชีพได้ได้ไปสวรรค์ ก็ขอให้พี่น้องได้ภูมิใจว่าอย่างน้อยก็มีคนหนึ่งที่อาสาตายเพื่อพวกเรา และองค์ผู้นั้นไม่ไม่ใช่ใครอื่นก็คือองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ